สวัสดีครับสำหรับเช้านี้นะครับเราก็จะไปฉีดไตรโคเดอร์มา ทุเรียนเรานะครับเพราะว่าอาการไม่ค่อยดีแล้ว ก็ห่างเหินจากการฉีด มานานนะครับ ที่เห็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นน้ำปูนใสนะครับ เป็นปูนขาวนะครับ เป็นปูนขาวที่เราได้คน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 ให้เขาขุ่นแล้วก็ตกตะกอนนะครับเป็นน้ำที่ช่วยในการป้องกันเชื้อราอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือใช้น้ำปูนนะ น้ำปูนใสเนี่ย นี่ก็เป็นปูนขาวนะครับที่เรา คนๆไว้นะครับแล้วก็ปล่อยเขาตกตะกอนนะน้ำสังเกตดูน้ำใสแจ๋วเลย นี่ก็ช่วยป้องกันเชื้อราได้นะครับแต่ว่าเราก็จะเอาไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มามาช่วยอีกหนึ่งแรงนะ อัตราส่วนผสมนะครับก็คือ100 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแต่ว่าเราไม่ใช้ถึง20 ลิตรนะครับเราก็ลดตามส่วนนะครับถ้าเป็น10 ซีซีนะครับ10 ซีซีก็ต่อน้ำ2 ลิตรนะครับ5 ซีซีก็ต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ อันนี้เราก็เตรียม ถ้วยตวงมาแล้วครับเป็น โถปั่นนะฮะโถปั่น มันเสียแล้วเราไม่ได้ใช้นะ ที่เราขีดไว้นะครับก็คือเนี่ยก็คือ1 ลิตรนะครับ เดี๋ยวลองใส่ขวดนี้ไปนะครับว่ามันได้กี่ลิตรเนี่ย เอาแค่5 ลิตรก่อนนะเพราะว่าเรา ฉีดพ่นแล้วก็ไปลดรากต้นที่เขามีปัญหานะ เรายังไม่ได้ซ่อมเครื่องพ่นยานะครับเครื่องพ่นยาก็เสียอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนปั๊มเลย ครับก็ครบละ5 หลอด25 ซีซี ต่อน้ำ5 ลิตร แต่ถ้าเป็น50 ซีซีนะครับก็ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับอัตราส่วนเขาจริงๆเขาแจ้งมาก็คือ100 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ นี่เราก็ลดลงตามอัตราส่วนนะ นี่เราก็ใส่สปอกกี้เรียบร้อยครับ เราก็ไปฉีดพ่นกันนะ ไปครับ ในถังนี้ก็จะเป็น ไตรโคเดอร์มาที่เราผสมแล้วนะครับเราก็จะไป ลดที่โคนต้นนะครับส่วนในสปอกกี้ก็จะไปฉีดที่ใบนะ ไปครับ นี่ครับ ที่ เห็นนะครับก็อาการไม่ค่อยดีนะครับใบเริ่มเหลืองแล้ว เราก็จะลดที่โคนต้นเขานะครับแล้วก็จะ พ่นทางใบนะ ส่วนต้นนู้นนะครับก็อาการเดียวกันเลยมี2 ต้น 3 ต้นไกลๆนู้น ตอนนี้หญ้าก็เริ่มรกแล้วครับ นี่ก็คืออาการของเขานะครับ หลังจากหน้าฝนนะครับ ช่วง เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ น้ำก็จะขังบริเวณนี้นะครับ ก็เหลือแต่โคนๆต้นนะครับ ที่น้ำไปไม่ถึงนะ พอหลังจากที่ฝนหมดนะครับ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว เห็นไหม ใบเริ่มมีอาการนะ เริ่มเหลืองแล้วครับ เหี่ยวแห้งแล้ว ต้นนี้ก็เช่นกัน นี่เราก็เลยต้องใช้ ไตรโคเดอร์มานะครับ มาฉีดนะครับ และมีอีกตัวนะครับ เราจะต้องฉีดพ่นทางใบนะครับ ก็คือ ให้ปุ๋ยนะครับ 4600 นะครับ เป็นไนโตรเจนน้ำนะครับ นี่ก็ทุลักทุเลหน่อยนะเรายังไม่ได้ใช้ เครื่องพ่นนะครับ ยังไม่มีเวลาซ่อมเลย เครื่องพ่นเสียอยู่ ต้องเปลี่ยนปั๊ม เพราะว่าเสร็จจากวันนี้นะครับ ก็จะมาซ่อมแล้ว ช่วยเขานะครับ ไตรโคเดอร์มาฉีด ก็มีต้นดีบ้างต้นเสียบ้างนะครับ ที่เล็ดลอดมาได้ก็เหลือทุลักทุเลอย่างเงี้ย ที่ว่างๆนั่นก็คือตายไปหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เดี๋ยวก็จะต้อง ปลูกกันใหม่ฮะ ได้ดีประมาณ10ต้นนะครับปลูก40ไม่ใช่40นะครับปลูกซ่อมแล้วซ่อมอีกก็ประมาณ60-70ต้นแล้ว หมดตังในการซื้อ พันธุ์นะครับ ก็เยอะนะครับ เพราะว่าเราทุเรียนมือใหม่นะครับ เราไม่ใช่มืออาชีพ เรียนรู้กันไปครับเรื่อยๆได้กินไม่ได้กินไม่รู้ครับ ขอให้ได้ทำ รู้นะ ใบหงิกใบงอหมดเลย เป็นใบไม้กวาด เนี่ยเชื้อราทั้งนั้นนะ รอดมาได้กระบุญแล้ว ก็รักษามันไปครับ ฉีดลำต้นให้หมดเลยให้มันเปียกทั้งต้นทั้งใบ ตัวหนึ่งนะครับเราก็จะลด ที่โคนต้นเขานะครับ ไม่ทันใจซะแล้ว พลาดเลย โอเคครับสำหรับเช้านี้นะครับก็เอาไตรโคเดอร์มานะครับมาฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ราดที่ บริเวณ โคนต้นนะครับบริเวณรากของเขานะครับก็ราดให้หมด เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับเผื่อเขาจะมีชีวิตรอดอยู่นะ ตอนนี้ก็ใบเหลือง ทั้งต้นเลย ช่วยกันไปครับ รอดไม่รอดต้องรอดูนะครับเดี๋ยวก็ไปทำต้นอื่นต่อโอเคครับสำหรับเช้านี้นะครับ